กลับมาห้องข่าวบันเทิงคุณผู้ชมอยากจะรีบอ่านข่าวนี้มากๆนานๆทีจะมีมุมหวานของมาริโอกับจันจิ
เป็นแฟนมาริโอต้องสวยและอดทน แล้วสำคัญคือถ้าชมจากแฟนเจ้าตัวเองเนี่ยโดยมาริโอปากเขาเองเนี่ย
ครับ
มันยิ่งชื่นใจเขาชมยังไงไปฟังกันจ้าเชิญค่ะ
ถามครับ
ก็เป็นโชคดีของผมอะเพราะว่าเขาผมไปแต่ละที่ลำบากฮะ ร้อนนะแล้วก็เหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไปด้วยตลอดก็บ่นเหมือนกันนะครับว่าแบบดำไปเลยเพราะว่ามันมันอยู่ตรงชายหาดผมชวนเขาครับ เขาไม่อยากไป แต่ผมชวน
แล้วออนออนยังไงออนยังไงถึงเขาไป
บอกอุ้ยสนุกแถวนั้นมีอะไรทำเยอะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบงานแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว
พอไปถึงปุ๊บเขาก็ชอบ
เขาก็โอ้ยแบบ ร้อนอะไรเงี้ยมันมันร้อนมากอะฮะเออแต่เขาเขาก็ยืนเขาก็สู้
เขาเข็ดไหมคะ
รู้สึกจะน่าจะเป็นงานสุดท้ายที่ไปแล้ว ไม่น่าไปแล้วมันลำบากฮะแล้วมัน มันสวยด้วยมันมันไม่งานแข่งแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆไม่ได้พิสูจน์รักพิสูจน์รถครับว่ารถจะพังไหม
และระหว่างรถกับเขาอะคะ
ครับ
ชอบอะไรมากกว่ากัน
อ่ะอันนี้มันเทียบกันไม่ได้รถไม่มีชีวิต
อ่ารัก
เขาเป็นคนมีชีวิต
แต่เขาขาดไม่ได้ทั้งคู่
เออ
แต่ก็ขาดรถไม่ได้นะมันจะไปรับยังไงอ่ะ
อย่างชงอย่างชง
นายยิ้มก็หล่อไม่ยิ้มก็หล่อนะแต่ว่าตอนยิ้มแล้วพูดถึงเรื่องแฟนนายมีความสุขในในตาของนายมันออกนะมาริโอนะ
เออจริงๆนะฮะแล้วนักข่าวก็รู้สึกจะ
เออ
happy ไปด้วยเลยนะ
happy กรี๊ดการ์ดดังมากพี่ๆสื่อมวลชนของเรา
หวานกันบ่อยๆนะครับโอ้
ครับ